ค่ะ และคณะกรรมการผู้ตัดสินนะคะท่านแรกค่ะ จอนวัฒน์ลิ้มประเสริฐ ท่านที่สองนะคะ ได้เหรียญทองค่ะจากลาล่าบุก้านะคะเขาใหญ่ก็ใครที่จะเป็นผู้ได้เหรียญทองแล้วก็จะได้ไปเที่ยวนะคะก็ติดตามดูกันได้เลยค่ะ
เรียนเชิญพลเรือเอกสมเด็จทองเปี่ยม นายกสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบเหรียญรางวัล เรียนเชิญ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เหรียญเงินได้แก่ณติพงษ์สิงห์คำ สังกัดโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ เหรียญทองได้แก่ณภัทรเกลื่อนเพชร สังกัดกองทัพบก เรียนเชิญพลตรีโชคชัยพลสมัคร แก่วรกันศรีนวลนัทสังกัดกองทัพอากาศ เรียนเชิญพันเอกนายแพทย์ดนัย
เราพยายามที่จะกระจายการแข่งขันไปในทุกระดับอายุ สำหรับกีฬาฟันดาบนี่เราจะต้องสร้างเด็กมาจาก เด็กตั้งแต่แปดขวบขึ้นมาที่เราเรียกว่ามินิมี่ เราเราคาดว่าจะจัด สำหรับแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบสิบสี่ขวบ ในประมาณ เดือนธันวา ผู้เข้าร่วมการแข่งขันก็ มามามาร่วมการแข่งขันครบถ้วนแล้วก็การจัดการต่างๆก็เป็นไปได้อย่างเรียบร้อยดี เท่าที่ผ่านมานักกีฬาก็มีการเตรียมการ ของเขาในส่วนของเขาโดยการที่ให้ความระมัดระวังในเรื่องของโควิด สิบเก้า ถ้าสังเกตนิดหน่อยจะเห็นว่าการได้แต้มการเสียแต้มของของการฟันดาบเนี่ยมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของ สิทธิในการเข้าทำมือใครตั้งท่าที่จะเข้าโจมตีก่อนก็จะได้สิทธิ์ในการได้แต้มก่อนอันนี้ก็ มันจะไวสักหน่อยก็ ท่านที่สนใจก็สามารถจะสอบถามได้จาก เว็บไซต์ของสมาคมครับ ซีเกมเนี่ยเป็นถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของสมาคมกีฬาฟันดาบเพราะว่า เป็นการต่อสู้ ในระดับเดียวกันที่ ที่เราจะต้อง มุ่งมั่นที่จะ สร้างผลงานให้กับสมาคม เราจะพยายามเตรียมการให้ให้เข้มข้นที่สุดในปีนี้เพราะว่า ได้รับการ กำชับมาจาก คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ที่ให้ให้แต่ละสมาคมเนี่ยสร้างผลงานให้ชัดเจน